ครับ ก็วันนี้ FC ทางบ้านนะครับ ก็ได้ส่งพระเครื่องมาให้ผม เช็คดูให้นะครับว่า พระที่เขาส่งมามีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เป็นพระแท้หรือไม่ ก็มารับชมกันครับ ก็เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นพระเหรียญนะครับ เป็นเหรียญวัดถ้ำอหิงสา อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2553 นะครับ เป็นหลวงพ่ออะไรมาดูกันนะครับ ครับ เมื่อแกะกล่องออกมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าที่ระลึก งานพระราชทานเพลิงศพ 27 มีนาคม 53 พระครูประภัสครับ วรคุณ ด้านหลังก็จะเป็นวัดถ้ำอหิงสานะครับ ก็เป็นรูปพระประธานนะครับ บ้านหมากย่า ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามอย่างยิ่งนะครับ ครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ผมก็รับเช่าอยู่ที่เหรียญละ 500 บาทนะครับ ถ้าใครมีก็ทักแชทได้นะครับ เหรียญพระครูประภัสวรคุณ แห่งวัดถ้ำอหิงสานะครับ ถ้าใครมีก็ทักแชทได้ สำหรับ FC ท่านนี้ที่ส่งพระมาให้ผมตรวจสอบก็รอรับเงินได้นะครับ เดี๋ยวผมโอนไปให้ ถ้าใครอยากรู้ประวัติความเป็นมาของพระเหรียญอันนี้ก็เช็คหาดูใน Google ได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลให้ FC ทุกท่านได้รับชมกัน เป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากครับ